สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest2theMoon นะครับวันนี้อยู่ผมข้าวนะครับและเราอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันว่าในสัปดาห์หน้าที่จะถึงเนี่ยในวันที่ 10 ที่จะถึงเนี่ยครับ มันจะมีภาพมุมมองเป็นยังไงบ้างสำหรับทองคำหลังจากที่ sideway มาตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งเดือนนี้เข้าสู่วันที่ 9 วันที่ 10 แล้วยังคงเป็นทรง sideway อยู่ฉะนั้นแล้วมันจะเป็นแบบไหนบ้างอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เราเข้าไปดูกันครับมาส่วนของหน้ากราฟกันนะครับอย่างว่าภาพยังคงเป็น sideway เหมือนเดิมเนาะ ตอนแรกเราคาดการณ์ว่าราคาจะขึ้นมา test ตรงนี้แล้วมีการปฏิเสธราคาร่วงลงมา ของราคาทองเนาะแต่ทีนี้ครับมันไม่เป็นตามที่เราคาดการณ์กันไว้เนาะยังคงเป็นทรง sideway อยู่ต้องรอว่าราคาเนี่ย เลือกที่จะทุบลงต่อหรือว่าเลือกที่จะ push ขึ้นไป หรือยังจะ sideway กันไปเรื่อยๆต่ออันนี้ต้องรอดูด้วยเนาะ นะครับ แต่ภาพโดยรวมครับ Time Frame H4 ยังคงเป็นเทรนด์ ขาขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าดูในณปัจจุบันเนาะ มีการทำ Swing Low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับ ราคาเนี่ยเริ่มทำทรงของ ขาลงมาแล้วนะครับ1คือ มันทำการเบรกตรงนี้ลงมานะครับ break swing low ล่างอันเดิมของเขาลงมาแล้วนะครับแต่ทีนี้ครับมันเป็นการช่วง sideway รออยู่ว่า เลือกที่จะทุบลงต่อหรือว่าจะเด้งคืนขึ้นไปนะครับ ก็ต้องมองว่าถ้า ภาพที่ต่ำกว่า time frame H4 ลงไปเนี่ย มันคือภาพของเทรนขาลงมาแล้วนะครับ ภาพของเทรนขาลงมาเลยเนาะแต่ถ้าใน H4 ก็คือยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่าราคาเพิ่งมีการหลุดลงมานะ ทำลายโครงสร้างขาขึ้นลงมานะครับเห็นไหม swing low ตรงนี้นะครับ low นี้ต่ำกว่า low นี้เริ่มมีการกลับตัวในเอะแรกนะครับเอะ2คือไม่ต้องไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิม และเอะที่3คือต้องหลุด low ที่สามารถ break swing low เก่าเขาลงมาได้นะครับก็คือ break low นี้ลงมา อันเนี้ยจะเป็นเทรนขาลงมาแบบโดยสมบูรณ์เนาะใน time frame ใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ เราพอจะเห็นภาพสั้นๆคร่าวๆกันแล้วว่า ใน time frame H4 เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นกรอบ sideway รอกันตรงนี้เลยเนาะ นะครับฉะนั้นแล้วเราก็ดูนะครับ เราก็ตีกรอบเอาไว้ว่า swing low swing high อยู่แถวไหนบ้างนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้มันมีลงมาทำ swing low ตรงนี้ถูกไหมครับแล้วโดนเบรกลงมา pull back ขึ้นมา test ในกรอบนี้ฉะนั้นเราก็ตี กรอบตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ตีกรอบ swing low ไว้อีกสักเซตหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ matter สำหรับเราตอนนี้จะมีอยู่แค่นี้นะครับในสัปดาห์นี้นะผมมอง นะครับ ถ้าสามารถหลุดจากกรอบนี้ลงมาได้อาจจะมาในโซนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ในโซนนี้นะที่ราคามีการเบรกขึ้นมาแล้ว pull back ลงมา retest แล้วไม่หลุดลงมานะครับ ก็เด้งต่อขึ้นไปแปลว่าโซนนี้มีคนสนใจอยู่นะครับแถวบริเวณ 3,800 นะครับ ตีกรอบเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แปลว่าส่วนราคาใน time frame H4 ที่น่าสนใจ จะมีโซนบริเวณแถว 4040 จนถึง 4065 นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปก็จะไปเจอ swing high เดิมคือแถว 4152 นะครับ เป็นโซนนี้เนาะ แต่ถ้าหลุดลงมานะครับ กรอบล่างก็จะมีแถวราคาบริเวณ 3939 จนถึง 3900 แล้วกัน นะครับ 3900 ถ้าหลุดลงมาได้ก็เจอที่ 3800 เลยนะครับ จะเป็นกรอบประมาณนี้ในภาพของ time frame H4 ฉะนั้นเราย่อยเข้าไปครับ เข้าไปดูใน H1 กันบ้างครับ H1 ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกรอบ sideway แล้วก็มีการ บีบตัวของราคาเป็นกรอบสามเหลี่ยมซะด้วยนะครับ ตี trend line ออกมาครับ เราจะเห็นเป็นการบีบกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับ ราคาเริ่มมีการบีบกรอบสามเหลี่ยมอย่างนี้อาจจะรอที่จะ เบรกไปสักทางหนึ่งก็ได้นะครับณจุดนี้นะ ฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังด้วยนะครับว่า ถ้าราคาเบรกเมื่อไหร่อาจจะวิ่งค่อนข้างไกลนะครับ บางคนอาจจะตามดูตาม pattern ก็ได้นะครับ บางคนมองว่าเป็น pattern อย่างนี้ ราคาลงมาปุ๊บบีบกรอบสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ บีบบีบเสร็จปุ๊บ ส่วนใหญ่ pattern จะมีการทุบลงมาเป็นของ pattern ของเขาเนี่ยครับตรงสามเหลี่ยม triangle เนาะ แต่บางทีครับผมเคยเจอมีการเด้งคืนขึ้นไปก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องรอดูหน้างานจริงๆว่าราคาจะมีการเบรกไปทางไหนแล้วเป็นการเบรกที่เบรกไปเลยไหมหรือว่าเป็นแค่การกิน liquidity แค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องรอดูเนาะ ถ้าราคาเบรกลงมาเป้าแรกเขาต้องมาถึงก่อนคือแถวนี้เลย นะครับ3939นู่นเลยนะครับ ถ้าเบรกลงมานะ3939จนถึง 3,900 ถ้วนๆนะครับ ถ้าหลุดมาได้ก็ไปเจอที่ 3,800 นู่นเลยเนาะ แต่ถ้าไม่หลุดครับกลับเด้งคืนขึ้นไปเนี่ย ราคาก็จะเบรกกรอบขึ้นมา test แถวบริเวณ 4040 ก่อนในเซตแรกนะครับ แล้วถ้าหลุดกรอบ 4070 ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะไปเจอที่แถว 4150 เลยนะครับ เป็นกรอบนั้นไปเนาะ ถ้าวิ่งไกลจริงๆ อาจจะถึง 4,200 ได้นะ อันนี้คือภาพของภาพใหญ่นะครับในสัปดาห์นี้เลยนะครับ ที่ผมมองเอาไว้ ถ้าหลุดกรอบลงมาไปเจอกันที่ 3935 ถึง 3900 นั่นเอง ถ้าหลุดลงมาอีกก็เจอที่ 3,800 แต่ถ้าเบรกขึ้นไปเจอกันที่ 4040 นะครับ จนเบรก 4070 ขึ้นไปไปเจอกันที่ 4150 นะครับ นี่คือภาพของ time frame ใหญ่ ส่วนใน time frame ย่อยครับ มา เรามาดูกันครับ ภาพใน time frame ย่อยขออนุญาตเอาเส้นออกนะครับ ตัวนี้ใครจะตีเส้นเอาไว้แล้วเล่นเป็น trend line with breakout ก็ได้ตามที่ผมได้ลงคลิปไปให้นะครับ สอนเทคนิคการเทรดเนาะ ถ้า breakout ไปทางใดทางหนึ่งแล้ว pull back กลับมา retest ในจุดที่ สมมุตินะครับ break ขึ้นไปแล้ว pull back กลับมาไม่ทะลุกรอบลงมานะครับ หรือว่าไม่ทะลุเส้น trend line ลงมา แล้วเด้งคืนขึ้นไป อันนี้แนะนำว่าให้ถือขาขึ้นตามได้เลยนะครับ ให้ถือขาขึ้นตามได้เลย แต่ถ้าเบรกกรอบล่างลงมาก็ขอให้เป็นท่านี้นะครับ หลุดมา pull back retest แล้วไม่ทะลุกลับคืนขึ้นไป ก็มีโอกาสขาลงลงมาแบบสบายๆนะครับ ทีนี้พอดูใน time frame M15 ครับ ถ้าใครลุ้นจะหลุดจริงๆ break trend line ได้ก็ดีนะครับ แล้วก็สามารถทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิมได้ อันนี้จะเป็นเทรนขาลงให้นะครับ ถ้าทำท่านี้ได้นะ ก็จะเป็นเทรนขาลงให้ ซึ่ง ถ้าใครดูในวันจันทร์นี้เลยนะครับ ดูวันจันทร์นี้เลย ถ้าราคาหลุดแถวบริเวณ 3986 ลงมาได้นะครับ จะมากองราคากันอยู่แถวๆนี้ 75 นะครับ 75 จนถึง 60 นะ หลุดมาได้ก็จะไปเจอกรอบล่างนะครับ ขอแค่หลุด swing low นี้ลงมาได้นะ แถวราคาบริเวณ 3985 นะครับ แต่ถ้าราคาข้างบนนะครับ แนะนำว่าให้เอา swing high นี้พอนะครับ ไม่ต้องเอาสวิงที่เป็น spike ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ spike ในที่นี้ก็คือราคาเนี่ยมีการกระชากตัว แล้ว คือแบบเป็นกระชากตัวแบบไม่ใช่ธรรมชาติเนาะกระชากตัวแล้วทุบลงมานะครับ อันนี้คือเป็นการ เหมือนเด้งกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะก็ขึ้นอยู่กับตลาดมีมุมมองแบบไหนนะครับ แต่ถ้าผมมองก็คือผมจะยึด swing high เก่าไว้นะครับ ที่เคยทำ high เอาไว้ไม่เอา high นี้เนาะเอา high นี้ไว้นะครับ ก็คือแถวบริเวณ 41 4016 นะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้จริงๆเนี่ย ราคาก็จะไล่ขึ้นมาแถวบริเวณ 26 นะครับ 4026 จนถึง 4040 เนาะ ราคาก็จะเป็นประมาณนี้ในภาพของ time frame M15 ซึ่ง ในสัปดาห์นี้มองค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าใครมองว่ายังบีบเป็นกรอบ sideway อยู่ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าผมมองว่าเป็นบีบกรอบสามเหลี่ยมมากกว่านะครับ ไม่น่าจะเป็น sideway ออกข้างจนมากมายขนาดนั้นนะ ผมมองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันสามารถเบรกไปได้สักทางหนึ่งแนะนำว่าตามไปในเซตแรกชุดหนึ่งนะครับ สมมุติว่า break high ขึ้นไปได้แล้วกัน ตามขึ้นมาในเซตแรกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บระยะสักประมาณ500ถึง1,000 นะครับ แล้วรอดูถ้าราคามีการ pull back กลับลงมา แต่ไม่ทะลุลงไป แล้วมีการเด้งอย่างเงี้ย อันเนี้ยค่อยๆ follow ตามไม้ขึ้นไปได้ก็ได้นะครับ ถ้าได้ก็ดีเนาะ เช่นเดียวกันกับฝั่งขาลงครับ ถ้าหลุดลงมาได้ pull back ขึ้นมา retest แล้วลงต่ออันเนี้ยก็ไล่ออเดอร์ตามไม้ก็ได้นะครับ หรือใครจะมารอช้อนออเดอร์แถวบริเวณกรอบสีเทาข้างล่างนี้ก็ได้แถว 3940 จนถึง 3,900 นะครับ อาจจะรอช้อนออเดอร์แถวนี้สักเซตหนึ่งแล้วเด้งขึ้นไปก็ได้ นะครับ ก็การเทรดค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ ก็สามารถค่อนข้างที่จะเล่น เล่นง่ายแล้วกันนะครับ เล่นง่ายสำหรับใครที่ชอบเล่นในการแบบเก็บขึ้นเก็บลงนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ได้ชอบ run trend เนาะ ก็จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับทุกๆท่านที่ชอบเล่น sideway นะครับ แต่ผมมองว่าภาพโดยรวมใน Time Frame H4 ค่อนข้างที่จะบีบกรอบแล้วผมก็เชียร์ในทุกๆครั้งว่า อาจจะมีการกระชากลงของราคาก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับ แต่ถ้าสุดแล้วแต่นะครับ ถ้า break high ได้ อันนี้ผมก็จะตามออเดอร์ขึ้นไป เพราะว่าผมจะมีไลฟ์ในทุกๆ วันจันทร์พุธศุกร์เวลา6โมงครึ่งเป็นต้นไปก็จะพาไลฟ์เทรดอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะได้อัปเดตกันในเกือบทุกๆวันเนาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา6โมงครึ่งเป็นต้นไป นะครับ เพราะว่าถ้าวิเคราะห์กันในสัปดาห์ก็คือภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะทุบลงไปได้นะครับ อาจจะเป็นการ pull back ขึ้นมา take liquid แล้วค่อยทุบหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่าราคาถ้าดูใน time frame H4 เนี่ย พยายามที่จะไต่ขึ้นไปมากๆนะครับ ตรงเนี้ยในโซนบริเวณนี้นะครับ พยายามไต่ขึ้นไปมากๆเนาะฉะนั้นแล้วต้องรอดูว่าจะเป็นการกระชากปึ๊ดขึ้นมา แล้วทุบลงหรือเปล่า อันนี้คือในภาพ time frame H4 ที่ผมมองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ Technical เนาะ มาดูในส่วนของ Fundamental กันบ้างดีกว่าครับ หรือว่าข่าวสารต่างๆนะในสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่า US ยังไม่ยกเลิก government shutdown นะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหม เขาขึ้นตรงนี้มา Trump say no US government office นะครับ will attend the G20 summit นะครับ ก็เขาก็จะมีอัปเดตข่าวขึ้นมานู่นนี่นั่นแหละ แต่ผมยังมองว่าเหมือนเขาจะใกล้ที่จะมีการประชุมเกี่ยวกับการUS government shutdown นะครับ อาจจะมีการประชุมในเร็วๆนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะลากมายาวนานกว่า 39 วันแล้วนะครับ ข่าวสารช่วงนี้ที่เห็นก็คือ ที่ airport ครับ ไม่มีคนทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้รับค่าจ้างเงินเดือนนั่นเองนะ ฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมีการลางานไม่ทำงานเกิดขึ้นนะครับ ก็มีผลกระทบอย่างมากเนาะต่อเศรษฐกิจสหรัฐ ผมก็เลยมองว่า ดีไม่ดีอาจจะส่งเสริมให้ทองอาจจะพุ่งขึ้นก็ได้ ถ้ามองในมุมของ Fundamental หรือว่าพวกข่าวสารต่างๆเนาะเพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ยมีผลกระทบอย่างมากเพราะว่าคนเนี่ย ที่ทำงานของภาครัฐนะครับไม่ได้รับค่าจ้างหรือเงินเดือน นะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วยังจะเป็นต่อถึงเมื่อไหร่อันเนี้ยผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้านานเข้าเนี่ยอาจจะมีคนลุกขึ้นมาก็ได้นะครับฉะนั้นต้องรอดูติดตามสถานการณ์ของสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะผมบอกงี้ นะครับต้องรอดูติดตามสถานการณ์ของสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่ผมมองว่าถ้ายังยื้อต่ออย่างนี้เป็นผลเสียแน่ๆนะครับ หลังจากที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปแล้วด้วยในช่วงของวันที่29หรือวันที่30ตุลาที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นแล้วผมมองว่า US น่าจะ อ่อนค่าลงนะครับแต่ผมมองเขาพูดกันว่านะครับ โดยรวมแล้วกันนะครับเขาบอกว่าอาจจะดีขึ้นสำหรับ US สำหรับการลดตัวของ เพดานของดอกเบี้ยลงมานะครับอยู่ที่ 4% นะ แต่เอานี้ก่อนครับ Forex Factory เนาะ ในช่วงของวันจันทร์ยังไม่มีข่าวอะไรมากมายนะครับแล้ว ยกเว้น Cleveland นะครับ อันนี้เฟดจะออกมาประกาศตัว inflation expectation เนาะ ก็คาดการณ์อยู่ที่ประมาณครั้งที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 3.5% เนาะ แต่นี้ยังขึ้นเป็น tentative นะครับยังไม่มี ตัวเลขออกมาประกาศแน่นอนในช่วงของวันจันทร์นะครับ วันอังคารครับวันอังคารยังไม่มีครับเป็น Bank Holiday ครับวันอังคาร November ที่11เนาะ นะครับมาดูในส่วนของวันพุธครับวันพุธที่12เวลา 4:20 น.นะครับ FOMC คุณ Waller จะมา speak นะครับ เป็นกล่องส้มเนาะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเรามากนะครับ มาดูในส่วนของวันพฤหัสครับวันพฤหัสตัวออดนะครับน่าสนใจนะถ้าใครเล่นออดยูหรือ พวกออดต่างๆนะคู่ออดนะครับน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นการประกาศ employment นะครับ employment กับ unemployment rate เนาะ ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะโดดพอสมควรนะครับ มีอัตราการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นสูงนะครับจากที่ 14,000 นะครับขึ้นมาเป็น 22,000 20,000 นะครับ แล้วก็อัตราการเลิกจ้างปรับตัวลดลงเนาะ ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับ ส่วนต่อมา Core PCI ครับยังไม่มีตัวเลขออกมาประกาศนะครับเพราะว่าขึ้นเป็น tentative อยู่ นะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอต่อไปนะครับรอแล้วรอเล่าเหมือนตัวของ non farm ที่ทุกคนรอกันอยู่ก็ไม่มีนะครับ นะ unemployment claim ก็ยังไม่มานะครับขึ้นเป็น tentative อยู่เหมือนเดิมครับต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ไม่ค่อยมีข่าวในตารางแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีข่าวในตารางเข้ามานะส่วนช่วงของวันศุกร์วันที่14ครับศุกร์สุดสัปดาห์นะ Core PPI ก็ยังไม่มาครับ ขึ้นเป็น tentative อยู่เพราะว่านี่เขาเขียนด้านล่างเลย US government data may be impact by the shutdown นะครับ ก็คือ พวกไอตัวเลขประกาศของทางgovernment ครับของทางรัฐบาลเนี่ย อาจจะโดน impact จากการ shutdown ครับก็เลยไม่มีตัวเลข เวลาขึ้นมาหรือประกาศขึ้นมานั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วในสัปดาห์หน้าเนี่ย ในตารางไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่นอกตารางเนี่ยน่าห่วงแน่ๆผมบอกเลยนะครับ <laughs> ในตัวนอกตารางนี่น่าเป็นห่วงมากๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณลุงทรัมป์จะเล่นท่าไหนกันอีกเนาะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ฝากไว้อย่างหนึ่งคือ ราคาเบรกเมื่อไหร่ แนะนำว่าก่อนที่จะตัดสินใจเข้าออเดอร์คำนวณ lot size ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าตลาดจะเริ่มมีการผันผวนอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงสะสมแรงแล้วสะสมแรงมาค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 เลยมั้งนะครับ 29 เลยนะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 วันมาแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วอาจจะมี Impact เร็วๆนี้นะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยเนาะ น่าจะวิ่งค่อนข้างไกลนะครับ ส่วนใครชื่นชอบนะครับวิธีการวิเคราะห์แบบนี้หรือว่าอยากจะให้วิเคราะห์แบบไหนเพิ่มเติมบ้างไหมหรือว่าอยากให้ลงลึกเจาะข่าวเรื่องไหนนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ให้ไม่พลาดกับข่าวสารดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Harvest2theMoon นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม